ถ้ามีคนมาถามคุณว่า ตอนนี้คุณมีฐานะเป็นอย่างไร ดีหรือไม่ดี คุณตอบได้ไหมคะ ถ้ายังไม่แน่ใจเรามาหาคำตอบในคลิปนี้กันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าคำว่าฐานะการเงินดีหรือไม่ดีเนี่ยดูจากสินทรัพย์สุทธิ หรือที่เราเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่า ความมั่งคั่งสุทธินั่นเองค่ะ ความมั่งคั่งสุทธิเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงฐานะการเงินของเรา ณ ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งว่าเป็นอย่างไรนะคะ มั่งคั่ง รุ่งเรือง หรือย่ำแย่แค่ไหน แล้วเราจะหาความมั่งคั่งสุทธิได้อย่างไร ไม่ยากเลยค่ะ เริ่มจากการนำสินทรัพย์ทั้งหมดที่มีเป็นตัวตั้ง ตีราคาด้วยราคาตลาด หรือราคาที่เราคาดว่าจะขายได้ แล้วนำมาหักลบด้วยหนี้สินทั้งหมดที่มี ยอดที่เหลือเท่าไหร่นั้น ก็จะเป็นความมั่งคั่งสุทธิของเรานั่นเองค่ะ ถ้าผลที่ได้มีค่าเป็นบวก แสดงว่าเรามีสินทรัพย์มากกว่าหนี้สิน เรามีโอกาสที่จะนำเงินไปต่อยอดได้มากขึ้นนะคะ แต่ถ้าในทางกลับกัน ผลที่ได้มีค่าเป็นลบ แสดงว่าเรามีหนี้สินมากกว่าสินทรัพย์ ซึ่งตามหลักการแล้วเนี่ย เราไม่ควรจะมีหนี้สินเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์ทั้งหมดที่เรามีค่ะ ดังนั้นถ้าความมั่งคั่งของใครมีค่าเป็นลบนะคะ ก็ต้องกลับมาดูว่าหนี้สินที่เรามีเนี่ยมันเป็นหนี้ที่ดีหรือหนี้ที่ไม่ดี จากนั้นเราควรบริหารจัดการหนี้สินพร้อมๆกับการปรับพฤติกรรมการใช้จ่าย เพื่อให้ความมั่งคั่งสุทธิกลับมามีค่าเป็นศูนย์หรือกลับมามีค่าเป็นบวกนั่นเองค่ะ แม้ว่าปัจจุบันความมั่งคั่งสุทธิของเราจะมีค่าเป็นบวก แต่เราก็ไม่ควรประมาทนะคะ เพราะฐานะการเงินนั้นเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ขึ้นกับพฤติกรรมการใช้จ่ายของเรา ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ถ้าเราเป็นคนที่ออมก่อนใช้อย่างสม่ำเสมอ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นประจำ และมีการลงทุนอย่างต่อเนื่อง ความมั่งคั่งสุทธิของเราหรือฐานะการเงินของเราก็จะสดใสมั่งคั่งแน่นอนค่ะ แต่ถ้าเราใช้เงินฟุ่มเฟือย ใช้มากกว่าที่หาได้ ก่อหนี้มากกว่าการปลดหนี้ ไม่นานนะคะ ความมั่งคั่ง หรือฐานะการเงินที่เคยรุ่งเรือง ก็อาจกลับกลายเป็นรุ่งริ่งได้ค่ะ ดังนั้นเราควรหมั่นเช็คความมั่งคั่งสุทธิของเราอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะคะ